Surprise, motherfucker.
เอ้า เฮ้ย เจอกันอีกแล้วทุกคน คือวันนี้เนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมเจอเข็มขัดมาเลยเดดีเคทเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย ผมเจอ ผมเป็นคนแรกเลยเนี่ย นี่ยังไม่ได้แปลงร่างเลยเนี่ยเป็นดีเคทได้ไงเนี่ย มันใช้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันใช้ได้ด้วยมีเสียงด้วยฟัง ไอ้เหี้ยตีกด ท่านผู้ชม ผมเจอการ์ดด้วยอ่ะ มีการ์ดทุกแบบทุกแนว โอ้โห อย่างนี้ต้องลองแปลงร่างแล้ว ชิง มันใส่ไงวะท่านผู้ชม โคตรเท่ ใส่ โอ้โหแน่นท้องนะท่านผู้ชม
มันแน่นอก ก็ยกออก
มันแน่นท้องอ่ะ เฮ้ยใส่ได้ด้วย นี่มันสุดยอดมันติดเชือกเลยท่านผู้ชม เห็นครับท่านผู้ชม ผมจะแปลงร่างเป็นตัวอื่นนะ ผมว่ามันน่าจะแปลงร่างได้เลยเว้ย ต้องหาตัวดีๆ ชิง เห็นชิ เฮ้ยมันแปลงร่างไม่ได้ท่านผู้ชม ต้องแปลงร่างใหม่แล้ว ชิงเฮนชิ จะแปลงร่างเลยครับผมจะแปลงร่างเป็นมาริเดอร์เดนโอนะ พระเอกมาแล้ว
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เอ้าเฮ้ย ท่านผู้ชม ผมแปลงร่างเป็นมาริเดอร์เดนโอไม่ได้อ่ะผมว่าท่านผู้ชมต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมอะ ผมว่าคลิปหน้านะผมน่าจะแปลงร่างเป็นมาริเดอร์เดนโอได้นะถ้าท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์คลิปเนี้ย ผม ขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมไปอัดคลิปแล้ว ต้องไปอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดู ก่อนจะอัดคลิปก็เล่นว่าอะไรปัญญาอ่อนอย่างนี้ก่อน โอเคงั้นก็ เราจะ ลาจากด้วยท่าไม้ตายนี้ด้วยกันนะครับ ไปลุยกัน ชิง ชิง เฮ้อ
明日を照らすよ sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先へ未来の sunshine 輝く。
Minecraft ก็อป
<laughs> เข้ามาในเกมแล้วเรามาเล่นกันดีกว่า Minecraft ฉันอยากได้มานานแล้ว อ๊ะ อะ single player ตกใจ อะไรวะเนี่ยกด play อึ๊บ เฮ้ยเข้ามาในโลกแล้ว หันไม่ได้ ใครทุบบล็อกเราไม่ได้ทุบบล็อก มันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ น้ำหนูใครทุบน้ำหนูไม่เอาอย่าทุบ น้ำไม่เอา กระโดด ไม่เอาหนูไม่ได้จุบไม่เอาหนูไม่ได้จุบอะ หนูมีหัวใจเต็มหลอดนะ หนูหันหน้าจอไม่ได้ Minecraft นี่มันทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เอา Minecraft ฉันจะไม่โหลด Minecraft แบบนี้มาเล่นอีกแล้ว เฮ้ย หันหน้าไม่ได้ ทุบบล็อกหินเร็วมาก Minecraft อะไรเนี่ย เฮ้ยเดินไปไหนไม่ได้เลย เดินไปข้างหน้า up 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 กระโดด up and down up and down 1 2 3 go up and down เอ้ยหนูไม่ได้ทุบบล็อกใครเขาทุบเนี่ยหนูเล่นคนเดียว ไม่เอาหนูไม่เอา ไม่เอาหนูไม่เอาไม่เอา
Minecraft เถื่อน
โอ้โหเข้ามาในเกมแล้ว เล่นกันเลยดีกว่ามิกกี้เมาส์ตกใจ โลโก้หายไปไหนเนี่ยโดนัลด์ดักนี่ Minecraft ที่นายบอกเหรอ เอ้าเนี่ยนะ Minecraft ที่นายบอก โอ้โห Minecraft จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ Minecraft ของนายจริงๆใช่ไหม อ๋อโอเค โดนัลด์ดักเขาบอกผมว่า มันเป็น Minecraft แท้ งั้นผมเข้าไปเล่นดีกว่ายูฮูโอ้ my god Minecraft แท้จริงๆด้วยแต่ทำไม มันเป็นเวอร์ชันเก่าอ่ะ ฉันต้องไปค้นหาใน YouTube ดูแล้วว่าเวอร์ชันใหม่มันคือเวอร์ชันอะไร หนูจะสร้างประตูไปหา Ender Dragon เพื่อที่จะจบเกม Minecraft ดวงตาหายไปไหนอ่ะ ไม่ดวงตาหายไปไหนดวงตาของหนู ไม่เป็นไรงั้นก็ ไม่เอา ตกใจหนูกลัวไดโนเสาร์โฆษณามาจากไหน นี่ Minecraft แท้จริงๆหรอโดนัลด์ดัก เอ้า โอ้ฉันน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะ Minecraft นี่แม่งน่าสนุกจริงๆนั่นขอปรับเป็นไม่เอาหนูกลัวโฆษณาไม่เอาหนูกลัวโฆษณามาจากไหนเนี่ยโอ้โหตัดไม้กันดีกว่า โอ้โห Minecraft นี่มันดีจริงๆเลยเนี่ย ฉันปิด Wi-Fi ดีกว่า โฆษณาจะได้ไม่ต้องขึ้นมา น่าเบื่อชิบหายเลยแม่งเอ้ย มิกกี้เมาส์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอเค เราต้องเอาชีวิตเราประมาณนี้แหละ โอ้ไม่กอด เฮ้ยตัดแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคครับของ ตะลุยปั๊บปั๊บ ยูฮูตะลุยฆ่าซอมบี้ยูฮูไปเร็ว โอ้เราเจอไก่ด้วย น้ำมันตื่นจังเลยวะเนี่ยหนูไว้ โฆษณาหนูกลัว ไดโนเสาร์ด้วย <laughs> หนูสาดเป็นไวไฟแล้ว มิกกี้เมาส์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ไม่ถูกใจเลย คุณเอาดินก่อนดีกว่า เอาดินไปสร้างบ้าน โอเค ไม่เอา หนูว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย <coughs> ใครก็ได้ช่วยด้วยหนูว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ช่วยด้วยแม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหนูว่ายน้ำไม่เป็นไม่เอาไม่เอาหนูว่ายน้ำไม่เป็น ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยติ๊กแปซิฟิก หนูว่ายน้ำไม่เป็นมันลึกมากฉลามฉลาม ฉลามปลาหมึกยักษ์ไม่เอา
Minecraft ฟรี
วันนี้ฉันก็ซึ่งเพิ่งซื้อ Minecraft ของแท้มาน่ะ เอะ อะไรเนี่ย ทำไม Minecraft ของแท้เป็นอย่างนี้ ก็ฉันเล่นเวอร์ชันก่อนมันไม่ใช่ของแท้ฉันก็โหลดของแท้มาแล้วนี่ไม่ใช่ของแท้เหรอเนี่ย เฮ้ย เอ้ยกดสตาร์ทเทียวไปดิ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ ว้าวน้ำมันเปลี่ยนไปมากเลย เปลี่ยนไปจากเมื่อกี้มาก เฮ้ย โอ้ my god ปุ่มเล็กลง สมจริงขึ้น resource pack ไม่เหมือนเดิม โอ้ my god นี่ Minecraft พัฒนาไปถึงเวอร์ชันไหนกันแล้วเนี่ย โอ้โห
นี่มัน เฮ้ย นี่มันเวลาอะไรอะ เฮ้ย โอ้ยเล่นโหมดนี้ไม่มันเลย ไม่มันเลย ปรับเป็นครีเอทีฟดีกว่าอุ้ย ปรับได้ด้วย มีขึ้นด้วย game mode C เฮ้ย เฮ้ย ก็เปิดโหมดโอเปอเรเตอร์นะทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ย เออ นี่มัน Minecraft ฟรีป่ะนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ มันต้องเอาชีวิตรอดหน่อยแล้ว เออ บัดดีเจ้าม้าสบายดีไหมตีแม่งเลย โอ้ยฉันเหนื่อยกับเวอร์ชันเก่ามากๆเลยอ่ะ เวอร์ชันนี้มันมีอะไรทำสนุกสนุกมากเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย ปรับครีเอทีฟไม่ได้เลย นั่งทุบหญ้าดีกว่า โอ้โห นั่งทุบหญ้าไปวันๆ เป็นคนตัดหญ้าบ่นี้ บ่มีอีหยังมาพังทลาย ความหวังของสองลงได้ แม้เด่นจะร้าย พอเฮ้อ <laughs> ร้องมั่วไปหมดเลย นะครับ โอ้ my god Minecraft นี้ไม่รู้จะทำอะไรเลย โอ้โห เอาชีวิตรอดก็น่าเบื่อ น่าเบื่อ โอ้ เดินเล่นไปอย่างเงี้ยแหละ Minecraft นี้แม่งก็เล่นกับเพื่อนไม่ได้ ต้องซื้อเองอีก โอ้ Minecraft เมื่อไหร่จะเปิดฟรีเนี่ย เปิดโอเปอเรเตอร์แล้วก็ปรับ time เฮ้ยอาจจะปรับ time นูทำอะไรได้ เฮ้ย เออจะ time set ได้ โอ้ my god มันทำไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไม่ไหวแล้วฆ่าตัวตายดีกว่า ไม่ตาย โอ้โห Minecraft นี้ทำอะไรไม่ได้เลย ลาก่อน ไม่อยากอยู่แล้ว
Minecraft แท้
นี่สินะ Minecraft ของแท้ที่เขาว่ากัน เป็นไง ฉันก็โหลดมาแล้วแหละ ไม่เหมือนไอ้พวกนั้นน่ะ เล่น Minecraft กระจอกกระจอกฟรีฟรีเถื่อนเถื่อน บ้าบ้าก๊อบก๊อบ ดูของแท้นี่สิ เออไม่กระตุกภาพสวยคมชัดลึก โอ้โห คมยิ่งกว่าดาบ lightsaber อุ้ย เห็นไหมล่ะ ของแท้ก็ดีอย่างเงี้ยแหละ ดีจนแบบเห็นซอมบี้ใต้ทะเลอ่ะ เออ ของแท้อะของแท้ก็เงี้ยครับ โอ้โห ก็ดูดิครับเสกของอะไรได้อะครับ วางนู่นวางนี่ได้ครับ สร้างบ้านได้อะครับ ของแท้ก็เงี้ยแหละครับ เออ เป็นไง ก็เพราะไม่มีตังก็ไม่ต้องอิจฉานะ นี่ระดับของแท้อะครับ เออ ของแท้อะ หยอกๆนะก็นั่นแหละคลิปปะทะกันก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาให้ดู Minecraft แท้กันนะ ก็เป็นไงบ้างครับ ก็ความเหมือนที่แตกต่างก็ประมาณนี้แหละนะครับ เมื่อกี้ก็พูดเล่นๆนะครับหยอกๆนะ ก็อย่าโกรธกันนะ ก็ได้ทำให้ไม่พอใจคนไหนขออภัยด้วยนะครับ Minecraft แท้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันนะครับ ก็เล่นกับเพื่อนอะไรได้ตามปกติเล่นเซิร์ฟอะไรได้นะครับ ก็เอาชีวิตรอดอะไรพวกนี้ได้แหละนะครับผม คือผมไม่รู้จะพูดไปทำไมนะ แต่มันเป็น คือจุดประสงค์คลิปนี้ก็คือแบบอยากจะมาทำปะทะการเปรียบเทียบกันนั่นแหละความเหมือนที่แตกต่างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ creeper อยู่ตอนเช้าได้โคตรจะเจ๋งนะครับผม จะพูดทำไมวะเนี่ยมันก็รู้กันหมดเลยเนี่ยนี่ครับของใหม่ก็แบบว่าจะมีของใหม่อย่างเงี้ยแบบมีแพนด้ามี Pillager House อ่ะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคก็ถ้าผมไม่ทำให้ท่านผู้ชมไม่พอใจไหนขออภัยด้วยนะ นี่ครับโอ้โหมีอันนี้ด้วยธนูเฮ้ยมันเล็ง creeper ว่ะยิงเหรอมันจะยิง creeper เหรอดูมันเล็ง มันไม่ยิง creeper ท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แต่ผมชอบเสกแพนด้ามากๆเลยนะ ไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะครับแพนด้าเขาว่าน่ารัก คึกคักเวลาเราเล่นถุยไม่ใช่นี่ครับของแท้มันจะอยู่เวอร์ชัน 1.11.4 นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเวอร์ชันมันสลับไปสลับมานะครับของแท้มันอาจจะพัฒนาช้ากว่าก็ได้ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะก็พูดไปมั่วๆซุยๆไปงั้นนะครับผม โอเคนะครับผมก็ปรับ time night เนี่ย นี่ครับของแท้ก็ดีอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำก็ซื้อของแท้กันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมซื้อของแท้ก็คือแบบมันอัปเดตได้ตลอดท่านผู้ชมครับผมเขียนผิด <laughs> ขออภัยด้วยเมื่อกี้เผลอไปเขียน time set night เฉยเลยนะครับ ผมไม่อยากสมมติไม่อยากได้ตอนเช้าป้าไปตอนกลางคืนน่ะก็ของแท้ครับทำอะไรก็ได้ครับโอ้สวยมากครับท่านผู้ชม สวยจริงๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบไปด้วยเพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าทำให้ท่านผู้ชมไม่พอใจตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนขออภัยด้วยนะครับคืออยากจะทำคลิปนี้จริงๆครับแต่อาจจะทำไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่อยากอธิบายอะไรไปมากกว่านี้แล้วสำหรับ Minecraft แท้นะครับ มันก็ของแท้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า เล่นกับเพื่อนได้นะครับมันจะมีใครไม่รู้อีกไหมเนี่ยถ้าไม่รู้ก็ฝากบอกต่อกันดีด้วยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมครับต่อนี่ใช่ดาราป่ะครับ ก็ใช่แหละ <laughs> พอเฮ้อโอ้โหโอเคนะครับคือช่วงนี้แบบติดหัวใจศิลามากเลยนะแบบ คือไม่ได้ดูวันไหนนี่แทบจะตายแต่ผมก็ดูทุกวันนะยังไม่เกิดขึ้นไงประเด็นนั้นโอเคนะครับก็นอกเรื่องแล้วโอเคครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวจ้ากดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบครับกดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
말하고 싶어.